สำหรับตอนนี้เนี่ยข้อมูลพวกนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้หมดแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ผมไปที่ทางสอบสวนกลางมานะครับได้คุยกับโอ้ท่านผู้การรองผู้บัญชาการโอ้ได้คุยหลายคนมากตั้งโต๊ะท่านโฆษกสตชก็มานะครับก็เขาไม่ทิ้งทุกประเด็นเลยนะ
ครับ อืม
ทุกเรื่องเลยตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ฟันเลยว่าส่วนไหนไม่ได้แต่เขามีมุมมองที่เขามองว่าพอจะไปได้ส่วนไหนแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแล้วก็เขามีหนึ่ง สอง สาม สี่ข้อมูลเยอะอย่างเช่นที่เมื่อคืนมีทาง ชาวบ้านเนี่ยเขามาหาผมแล้วเขาก็เอาภาพมาให้ดู ว่าเป็นแบนเนอร์
ค่ะ
นะ เขาบอกเขาสมัครได้ไปยังไม่ถึงเดือน
อืม
แต่มีการส่งแบนเนอร์มาให้เขาว่าเนี่ยภายในเดือนนี้หรือสิบวันนี้เนี่ยเขาได้กำไรไปแล้ว ห้าหมื่น หกหมื่นแต่ทั้งที่ตัวเขาเองเนี่ยยังไม่เคยขายเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
อืม ยังไม่ทำ
อืม
อืม
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยก็ตำรวจเขาก็ได้ส่วนนี้ไปแล้วแต่ก็ต้องดูว่าใครทำอีก
ค่ะ
นะครับนะก็ต้องดูอีก
อืมส่วน
พี่พี่การได้คุยกับตำรวจถามนิดนึง
ค่ะ
บรรดาบอสดาราทั้งหลายเนี่ยหลายคนเขาก็จับจ้องว่า จะรอดหรือเปล่าไม่น่าจะรอดมั้งหรือยังไงทิศทางได้คุยกับพี่พี่ตำรวจเขาว่ายังไงบ้าง
เหนื่อย เหนื่อยครับ
ค่ะ
เหนื่อยผมบอกเลยเหนื่อยยิ่งวันนี้เนี่ย อ่าแต่อย่างที่เขาบอกตอนแรกเขาเป็นลูกจ้างนะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยผมถ้าดูใครดูรายการเนี่ยเขาก็จะบอกแล้วว่ารายได้เนี่ยของแต่ละคนเนี่ยมาจากที่ไหน
อือหือ
อืม
ซึ่งมันมันสวนขัดแย้งกันหรือเปล่ากับที่การพูดของแต่ละคนนะนะ
ค่ะ
อืม
นะส่วนนี้มันก็ แม่ก็อาจจะทำให้ทางทีมดาราเนี่ยเหนื่อย
หนักใจหลักฐานมันแน่นขึ้น
นะครับเหนื่อยแต่ผมถามตำรวจแล้วเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อย
อืมค่ะงั้นขออนุญาตมาทางกรณีของคุณออนกับคุณโอบ้างก็แล้วกันคือในมือเก๋มันมีแชท ที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเออถ้าคุณทำกับคนคนหนึ่งได้แบบเนี้ยคุณใจร้ายเกินไปนะถ้าตอนแรกคุณชักชวนให้เขาเสียเงินสองแสนกว่าบาทซึ่งเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขาในชีวิตขออนุญาตอ่านได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออเป็นข้อความที่คุณพ่อของคุณโอแล้วก็พี่ชายของคุณออนเนี่ย ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยแกป่วยหนัก บอกว่าโค้ช พูดชื่อได้แล้วเนอะ โค้ชฟอร์ฟันแล้วกันอะโค้ชฟอร์ฟันครับช่วยพี่หน่อยครับโกโก้พี่เหลือเยอะมากตอนนี้พี่ป่วยหนักทำอะไรไม่ได้เลยรบกวนช่วยขายให้พี่หน่อยนะครับจะเอาเงินไปรักษาตัว เขาตอบกลับมาว่าของโค้ชก็ยังไม่หมดเลยค่ะ อยากช่วยทุกคนเลยนะคะแต่ก็ต้องระบายของตัวเองด้วยสู้ๆนะคะ อืม ก็ทีมเยอะเหมือนกันล่ะค่ะแต่ละคนก็แบบนี้ล่ะค่ะแบกไม่ไหวคือกัน โห เรา เราเจอประโยคแบบนี้ในขณะที่เรานอนป่วยอยู่
ใช่ค่ะ
มันขาดกำลังใจเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่ออนกับน้องโอเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกับคนในครอบครัว
ก็ก็คือคุณพ่อก็ พอเกษียณได้ลาออกมาเพื่อมาดูแลตัวเองตอนตอนช่วงที่มีโรคประจำตัวค่ะ
ค่ะ
ก็คืออยากจะ หารายได้แล้วพอดีเขาไปเห็นใน
อืม
Facebook ว่าเออมีแบบว่า
เขาถูกยิง ad เขาถูกยิง ad เข้ามา
เก้าสิบแปด บาท
อ่าสอนเรียนออนไลน์เก้าสิบแปดบาท
อะไรเงี้ยสอนเรียนออนไลน์ก็เลยสนใจ
ค่ะ
แล้วคราวนี้เขาก็ได้แบบ search หาในพวกโซเชียล
อืม
แล้วเขาก็เลยอยากลงทุนทำ
ค่ะ
สาเหตุที่เขาเชื่อในแบรนด์นี้คือเขาเขามาปรึกษาพี่ก่อนเนาะแล้วพี่ก็เตือนเขาว่ามันไม่จริงหรอกมันไม่น่าจะเชื่อถือนะอะไรเงี้ยค่ะเขาเขาก็บอกยี่ห้อมาว่าเป็นยี่ห้อไหนซึ่งเราก็เห็นป้ายพวกเนี้ยตามสี่แยกแล้ว
ค่ะ อ่าพี่ออนเตือนแล้ว ค่ะ
ยี่ห้อเนี้ยเขาจะชูบุคคลเขาไม่ได้ชูผลิตภัณฑ์สิ่งที่เขาเหมือนกับชวนเราลงทุนแต่เขาไม่ได้ดันตัวผลิตภัณฑ์ให้เรารู้ว่าอย่างถ้าเขาขายสินค้าตัวนี้เอาสินค้าตัวนี้ดีจังเลยแต่อันเนี้ยเขาเน้นว่ามาเป็นทำธุรกิจ
อ่า ผลิตภัณฑ์จิ๋วๆคนตัวใหญ่ๆเออ
อ่าอ่าอ่า แล้วทีนี้พี่พี่ก็เลยบอกว่าเอ้ยมันไม่น่าจะใช่นะแล้วแล้วถ้าเกิดต่อให้เป็นงานขายเราก็ไม่น่าจะ
อืม
แบบขายได้อะเออลักษณะของของเราของพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปลองเรียนอันเนี้ย
อืม
เขาบอกเขาต้องเรียนห้าวันนู่นนี่นั่นแล้วพอหลังจากเขาเรียนเสร็จแล้วอ่ะเขาก็จะเดินมาหาพี่เพราะว่าเขาเกษียณเขา
ค่ะ
early อะเนาะเขาก็จะบอกว่าพี่จะทำยังไงพี่ถึงจะหาเงินอ่ะเอาเงินอ่ะออกจากบัตรเครดิตเพื่อที่จะแบบว่ามาลงทุนอันเนี้ยให้ได้
ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนั้นนะพี่เข้าใจว่าน่าจะต้องเป็นหลักหมื่นแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ก็ยังเบรกเขาแล้วหลังๆอ่ะเขาก็จะไม่มาปรึกษาพี่เพราะว่าพี่ไม่เห็นด้วย
ค่ะ อือหือ
แต่ว่าพี่ก็ยังแบบว่า ทำไมเขาถึงไม่เชื่อเรา
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ ความที่เราไปเจอผู้เสียหายท่านอื่นมีทั้งคนที่เป็นแม่ทีมอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบว่ามามาเล่าให้ฟังอ๋อมันจะมีประโยคที่เขาพูดกันในนั้นว่า
อืมอืม
เอออย่าอย่าไปฟังน้ำลาย
คนอื่น
เออน้ำลายราคาถูก
อืมแล้วมันมี
อ่า
อ่า
อ่าเพื่อเพื่อจะมาทำลายความฝันราคาแพงของเรา
อื
อ่า
อะไรพวกนี้ว่าอ๋อเขาถูกเขาถูกสอนมาแล้วล่ะว่ามาเขาถูกแบบ
ม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าให้ให้เราพูดไปเขาไม่ฟังหรอกจนกว่าเขาอะมาเจอเองแล้วทีนี้เขาก็เริ่มไม่ปรึกษา
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
จนกระทั่งเขาป่วยเยอะอ่ะเราก็พาเขาเข้าโรงพยาบาลออกโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นจนกระทั่ง มาเกิดเรื่องเนี่ยแล้วเราก็เฮ้ยเขามีหนี้
ค่ะ อ่า
จำนวนสองแสนกว่าบาท
ค่ะ
เอาเขาเอาเงินไปทำอะไรเขาถึงมามาดูแชทในโทรศัพท์ถึงได้รู้ว่าอ๋อเขาเอามาลงทุนอันเนี้ย
อืม มารู้ตอนป่วยหนักแล้ว
คือจริงๆเราก็รู้มาพอสมควรตลอดว่าเพราะว่ามีสินค้าเพราะว่ามีสินค้ามาที่บ้าน
ค่ะ ไม่รู้ มาที่บ้าน อืม
แล้วคุณพ่อก็จะคอยแบบเข้าเรียนตลอดในทั้งซูมทั้งไปอบรมอะไรก็ตามคุณพ่อไปตลอดเรียนแบบจริงจังมากๆแล้วก็ได้กู้เงินเพื่อไปลงทุนเนี่ยค่ะสองแสนกว่าบาทเนี่ยสองแสนห้าเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วก็พอได้สินค้ามาเขาก็พยายามจะหาหนทางในการที่จะขายแต่ว่า ทางทางโค้ชเนี่ยหรือว่าทางแม่ขายเขาก็จะบอกว่า ไม่ต้องพยายามขายสินค้าเดี๋ยวเขาจะหาลูกค้าเนี่ยมา support ให้
ให้ คือพ่อเราเองก็จะขาย
คอยส่งใช่ แล้วก็ให้คุณพ่อเนี่ยช่วยหา
อ่าตั้งใจจะขายล่ะ
ลูกทีม
เอ่อเขาเน้นให้เราหาลูกทีมเพิ่ม
เข้ามาเน้นเน้นหาลูกทีมแต่ว่า
แต่โค้ชบอกให้หาลูกทีมอย่าไปขายเลยขยันหาลูกทีมเอา
เขาบอกว่า คุณพ่อมาบอกว่าเราไม่ต้องขายเยอะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะคอยส่งลูกค้ามาให้แล้วเราอ่ะก็คือมีหน้าที่เนี่ยในการแพ็คแล้วก็ส่งของให้
อืม
คือไม่ต้องกลัวว่าสินค้าจะขายไม่ได้
ค่ะ
แต่พอสุดท้ายแล้วอ่ะสินค้าขายไม่ได้อยู่เต็มบ้านเลย
ค่ะ
ส่วนคุณบางทีคุณพ่อก็ต้องอ่ะอ่ะลูกๆลองกินเพื่อแบบว่าถ้าดีอ่ะจะได้ช่วยพ่อขาย
อื
อืม
ม
คือแบบว่าให้ลูกๆอ่ะอยากใครอยากลองอะไรลองเอาไปกินเลยนะ
ค่ะ
ถ้าดีอ่ะได้ไปช่วยพ่อขายไปช่วยโพสต์ต่อ
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้ พอช่วงปลายปีหกหกเอ่อสองสามนะคะคุณพ่อเริ่มมีอาการป่วยหนัก จนต้องแบบเข้าออกโรงพยาบาลตลอด
ค่ะ
เริ่มไม่มีแรงในการที่จะขายของ
อือหือ
แต่คือตอนนั้นนะคุณพ่อก็จะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกอะไรเพราะว่า ท่านรู้สึกผิดเพราะว่าท่านอะรั้นกับคนในบ้านที่ทุกคนเตือนแล้วว่าอย่าทำ
ตอนนั้นคนในครอบครัวรู้ไหมว่าเอาบ้านไปจำนองเพื่อเอาเงินไปลงทุน
คือคือรู้ว่าต้องกู้ค่ะ
อ่าแต่ไม่รู้ว่าเป็นบ้าน
แต่พอเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนกู้กู้ลงทุนเนี่ย เป็นการกู้ กู้กับญาติแต่พอถึงเวลาที่ต้องคืนญาติเนี่ยก็เลยต้องเอาบ้าน
อืม
ไปเข้าเพื่อเอาเงินเนี่ยมาคืน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บคุณพ่อก็มาป่วยหนักจนแบบเริ่มไม่ไหว
อือหือ
เราก็คิดว่าสินค้าพวกนี้เดี๋ยวก็ต้องเป็นพวกเรากินกันเนี่ยแหละ
ค่ะ
จนคุณพ่อเสียแล้วสงสัยก็ต้องจนมาเจอข่าว
อืม
อ้าวมันบริษัทเดียวกันเหมือนที่คุณพ่อโดนเลยก็เลยลองไป ก็เลยลองไปหาในโทรศัพท์ข้อมูลของคุณพ่อทั้งหมดที่เขาทั้งจดด้วยเวลาเข้าเรียนด้วย
ใช่เขาเขา
ค่ะ
ในแชทด้วย
ตั้งใจมากนะคะเขามี
คือเขาตั้งใจว่าจะมีรายได้ช่วง
เขามีสมุด
อือ
มากมากค่ะ
เกษียณขอดูได้
หือ
คือเขาเขาจดทุกอย่างที่เขาแบบว่าเข้า
ไหมคะ
ที่เขาได้เข้าเรียน
เรียนเข้าอบรมอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนตั้งใจแล้วเขาก็ศรัทธาในแบรนด์ด้วยในตอนแบบจนถึงวันที่เขาเสียไปอ่ะเขายังใช้รูปโปรไฟล์ใน
เฮ้ย
Facebook เป็น
เป็นแบรนด์
รูปแบรนด์
เป็นแบรนด์อันนี้อยู่เลย
แบรนด์นี้อยู่เลยโอ้โห
ใช่
จริงค่ะเขาเสียมาประมาณครึ่งเดือน
จดละเอียด
จดละเอียดมาก
ครึ่งปี
อาจารย์ถาม
วันสุดท้ายในชีวิตรูปโปรไฟล์ยังเป็นแบรนด์นี้อยู่เลย
อ่ะ
ใช่ค่ะ
คือตั้งใจขายของนะเอาจริงๆสำหรับคุณพ่อแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นกระบวนการที่
โอ้โห
โอ้
เขาเชื่อในสิ่งที่แม่ข่ายบอกเขา
เยอะนะ
ถ้าเขาทำแล้วเขาจะได้อย่างเงี้ยค่ะเขาลงทุนแล้วเขาจะได้
จนตอนที่ที่เขาจะเสียค่ะสินค้ายังอยู่ในบริษัทอีกประมาณสองลังหรือลังหนึ่งก็คือยังยังเบิกมาไม่หมดเลย
ยังเบิกมาไม่หมดเลย
เพราะของเก่าก็ยังขายไม่ออก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จนกระทั่งแชทสุดท้ายที่เขาบอกว่าให้แม่ขายช่วยเขาอ่ะซึ่งเขาบอกว่าเขาป่วยหนักแล้วนะคะหลังจากนั้นอ่ะเขาก็แม่ขายก็ไม่เคยทักมาถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างหรือคือในความที่เขาคิดว่าเออดูแลกันในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีเลยนะคะ
นี่ ขออนุญาตนิดนึงอ่ะปิดแล้วกันปิดชื่อบอสหน่อย อ่ะซูมมาเขาสอนกันอย่างนี้จริงๆนะถ้าบอสพอลไม่ไม่เคยเห็นก็ขอให้เห็นจากลายมือของผู้ชายคนหนึ่งที่จากไปแล้ว คนที่เขาตั้งใจจะมีอาชีพจริงๆ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่รู้แหละว่าคุณรู้หรือเปล่าว่ากระบวนการของบอสคนไหนคนใดคนหนึ่งมันทำให้เกิดแบบนี้มีประโยคนึงข้อ ห้า ขอให้ทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถ หก อยู่ระหว่างการทำ ต้องเปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นความมั่นใจอย่าสงสัย
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้
อืม อย่าสงสัยจะหลับจะนอนจะตื่นให้หยิบขึ้นมาอ่านเป้าหมายย้ำๆซ้ำๆบ่อยๆ
อืม
หก วิธีที่จะไม่ให้หลุดโฟกัส
อืม
อย่าสงสัย
ห้ามถามให้ทำตามอย่างเดียว
มันมันอืมมันจะมีคำสอนหนึ่งคือห้ามเถียงห้ามถามทำตามอย่างเดียวอันนี้คือที่ทุกคนเนี่ยจะได้รับรู้สารนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทั้งองค์กรเนี่ยทุกคนเขาเนี่ยมีสารแบบเนี้ยแต่บอสไม่รู้เหรอ
ใช่
เออมันเป็นไปได้เหรอพี่การ
แปลกมากแปลกมาก
พี่ขออนุญาตนิดนึง
อืม
อ๋อ
นะคะอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไป
ค่ะ
บูลลี่หรือดราม่าหรืออะไรกับคุณพอ
อืม
ครับ
ถ้าใครได้คุยกับคุณพอทุกคนจะรักพี่เองยังรักเลย
ค่ะ
เขาเป็นนักปรัชญาที่
อืม
เป็นคนที่ปรัชญา สูงมาก
เยอะ
มากแล้วก็เป็นคนที่เข้าถึงความรู้สึกของคนนั้นๆเขามองคนเก่งมากแล้วถ้าถ้าได้อยู่กับเขาเนี่ยจะเห็นว่าคนคนนี้ใจเย็นเยือกเย็น
อืม ครับ
บอกไม่ถูกเขาเป็นคนที่ปรัชญาสูงมากการพูดการอะไรลองไปดูคลิปที่การที่เขาสอนหรือการพูดไปโกเล้งว่าเก่งแล้วยังสู้พอ The iCon ไม่ได้
แต่ เราเห็นจากภายนอกเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆลึกๆเขาเป็นยังไงนี่ผมก็พูดสองมุมนะ
ใช่ ใช่ใช่
อืม
เพราะ คือถ้าองค์กรมันไม่มีปัญหาก็คงไม่มีผู้เสียหายขนาดนี้
อื
ใช่
อืม
ม
แล้วไอการวันนี้ที่เขาไปบอกว่าเออเขาไม่เคยรู้เรื่องเลยอย่างที่พี่การได้ยินเนี่ย
อืม
นั่นสิ
มันจะเป็นการตัดตอนเพื่อสุดท้ายคนที่ลำบากหรือจะซวยหลังจากนี้คือบรรดาบอสดาราหรือบรรดาแม่ข่ายหรือเปล่า
แม่ข่ายหรือเปล่าอ่าอันนี้อันนี้ก็ตั้งคำถามเหมือนกันวันนี้มีทาง
อ๋อ
อดีตระดับผู้บริหาร
ครับ
นะของแบรนด์เนี้ยเขาติดต่อแล้วก็มานั่งคุยกันคือเขาก็ลังเลว่าเอ๊ะ
อืม
มันจะสุดที่เขาไหมหรือว่ามันจะมัน เขาได้ก็เขาได้รับคำสอนหรือมีสารมาแบบเขาที่เขาแบบเนี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยปลายทางมันจะจบที่พวกเขาไหมเขาก็รู้สึกกลัว
อืม
ค่ะ
ว่ามันจะจบที่เขาหรือเปล่าวันนี้เขาก็เลยให้ข้อมูลเยอะมากนะอะไรที่เขาบอกว่าเป็นประโยชน์กับกับชาวบ้านกับคนที่เขากำลังเกิดปัญหาอยู่ตรงนี้เขายินดี
ครับ
ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้ข้อมูลเต็มที่เลยผมก็เลยบอกว่าเอาเวลานี้หลายคนอาจจะว่าเฮ้ยพวกแม่ทีมตัวดีนะตัวสร้างปัญหาผมเอางี้นะมันก็อาจจะมีคนทั้งรู้และคนที่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม อืม
อืม
นะแต่ถ้าวันนี้ผมมองว่าถ้าเราจะไปหาความจริงเรามีคนที่อดีตเคยเป็นพวกเขาแล้วมาอยู่ฝั่งเราก็ไม่เสียหายนะ
ค่ะ
อืม
วันนี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยอยากจะไปถึงปลายทางจริงๆว่าสุดทางเนี้ยมันคืออะไรจบที่ไหนแต่ถ้าสมมติตอนสุดท้ายเรื่องนี้ไปจบอยู่ที่อ่ะแม่ทีมคนหนึ่ง
ค่ะ
ทุกคนรู้สึกว่าไง ถูกไหมแต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าสุดท้ายปลายทางมันต้องไปที่ใครนะแต่มันจะดูแบบเอ๊ะมันแปลกหรือเปล่าวะมันใช่หรือเปล่าแต่วันเนี้ยผมบอกเลยเอาเวลาไปด่าคนพวกนี้เอาคนพวกนี้มาอยู่ฝั่งเราแล้วให้เขาเอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับพวกเราดีกว่า
อืม อืม อืมอืม
อืมมันจะได้สาวไปถึงตัวคนที่อยู่
นะผมมองงี้
ใช่
ใช
เบื้องหลังจริง่
ใช่ใช่ใช่ผมว่าอย่างนั้นดีกว่า
คือจริงๆแล้วในในมุมของพี่อะนะคะ
นะครับ
เหมือนที่พี่กันพูดถูกต้องที่สุด แต่ส่วนของความผิด
ค่ะ
อ่าอย่างอย่างเขาเป็นระดับสูง
อืม
ๆครับ
สูงติดตัวแบบอ่ะเจนสองเจนสามแล้วการเงินเดือนแบบว่า
อืม
ถึงขั้นมีรถประจำตำแหน่งอ่ะ
อ่า
อ่ะแล้วเขาเหมือนคิดได้รู้สึกตัวเองผิดสำนึกในความผิดเรามองในมุมดีของเขาที่เขามาแฉเพราะเขาจะอยู่ติดตัวข้างบนเขาจะรู้ว่าระบบข้างบนมันประชุมกันอย่างไร
อืม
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 ค่ะฉะนั้นอย่ามาดราม่าหรืออย่ามาว่ากันเลยว่าเขาอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้น
อืม
ค่ะ
ค่ะมองมุมกลับด้านกฎหมายเขาก็โดนในเมื่อในมือเขามีลูกทีมตั้ง
อืม
สองพัน สามพันคน
ครับ
อ่า
อ่ะเขาเขาก็ต้องกฎหมายก็ว่าไป
อืม ใช่ไหม
อย่างน้อยเราก็
อ่ะกฎหมายก็ว่าไป
ถูก
อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อตกลงแล้วที่เขาแก้ที่เขาแก้ต่างว่าเฮ้ย เป็นแม่ทีมคนนั้นคนนี้แม่ขายคนนั้นคนนี้ทำเองแต่มันดันทำเหมือนเหมือนกันสักหนึ่งคนสิบคนร้อยคนอย่างน้อยถ้าแม่ทีมติดตัวมาเป็นพวกเราก็จะได้รู้ว่าอืมเขาวางกรอบมาแบบนั้นมันก็จะได้ดีดนิ้วกันจริงๆ
มันทำเอง อ่า ใช่เราจะได้รู้ความจริง
อย่าง
อืม
อย่างพี่พี่พูดถึงได้เพราะพี่เข้าถึงเขา
อืม
ครับ
เดินเขาเดินเข้ามาหาเพราะเขามีความคาดหวังว่าพี่คงจะขยายวงวงกว้างในในของกลุ่มของนักแสดงได้อะไร
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแต่ในในขอโทษนะคะกลุ่มของคุณป้าคุณพ่อคุณป้าคุณพ่อค่ะหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
กลุ่มกลุ่มรากหญ้า
ครับ
เขาเราก็ได้พูดแค่ upline ในชั้นที่หนึ่งที่สองใช้คำว่า upline นะคะยังไงไม่
ไม่ไม่ถึงไอ้ข้างบน
คุณพ่อก็ยังไม่ได้เจอพวกบอสบอสใช่ไหมคะ
ถึงข้างบนเอว่า
อย่างนอกจาก
ใช่
ไม่ถึง
นอกจากว่าที่เขาไปงานที่เขาจัดงาน
ซึ่งเสียเงินด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
จะไปงานพวกนี้ก็ต้องเสียเงินซื้อบัตรอีก
แล้วมันมีอีกเคสหนึ่งพี่กันอันนี้คือเรื่องที่มี สมาชิกกินยาฆ่าตัวตาย
ครับ
คนเนี้ยยังไม่เจอตัวเลยไอ้หัวหน้าทีมแม่ข่ายคนเนี้ยที่ว่าเป็นผู้ชายนะเราขอไม่เอ่ยชื่อกันบอใบไม้เนี่ย
อืม
คือ มันต้องลากไส้มามาดำเนินคดีให้ได้นะ
คือจริงๆเนี่ยผมว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่เวลาพวกเรามาหาความจริงนะถ้าสมมุติบอสเนี่ยบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นบอสไม่ได้รับรู้แล้วก็ไม่ได้สนับสนุนนะ
อืม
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 บอสต้องออกมาช่วยทุกคนนะ
อืม
ผมว่าเวลาเนี้ยเป็นใครล่ะบอสบอกมาเลยเฮ้ยแบบเนี้ยแล้วยิ่งเป็นต้นสายเนี่ยถ้าอย่างของพี่เขาเนี่ยอ้าวฝั่งที่เป็นแม่เขาคือใครต้นทีมคือใครมาเลยครับต้องออกมาเฮ้ยคุณทำแบบนี้ได้ยังไงทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้เขาเสียชีวิตไปเป็นเดือนคุณเอ้ยเสียชีวิตไปเป็นปีหลายเดือนแล้วทำไมยังติดต่อไปหาญาติ
ค่ะ
อืม
เขาเพื่อที่จะให้มารับมรดกทำต่ออีก
นี่คือรูปโปรไฟล์ เขา อีกหน้าหนึ่งก็จะมี
อืม
อย่างเงี้ยแล้วทั้งทั้งที่ของเดิมเขาเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้กำไรอะไร
ที่เป็นแบบ แบบ
ใช่
ถูกไหมครับแบบเนี้ยคือคุณถามว่าคนแบบเนี้ยคุณจะเอาไว้ในองค์กรเหรอครับผมตั้งคำถามถามว่าวันนี้คุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเขามีมีพอที่จะทำให้องค์กรของท่านดูดีขึ้นหรือแย่ลงท่านตัดสินใจได้ผมเชื่อนะครับนะเป็นผมตามหาแล้ว
อืม
นะครับผมตามหาแล้ว
อืม
นะครับ
เอ๊ะแล้ววันวันพรุ่งนี้จะมี ผู้เสียหายที่มาร้องกับคุณกันแล้วพาไปที่ปคบต่อไหม
ตอนตอนนี้เนี่ยมีเยอะมากนะครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคนจากอุตรดิตถ์ไปก่อน
อ๋อที่ว่าเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติ
นะครับ ใช่ครับเดี๋ยวพาคนนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวกำลังไล่จะมีของคนที่เป็นออทิสติก
อืม
ด้วยนะครับ
ค่ะ
นะมีตอนนี้คนติดต่อมาเยอะมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคัดเอาที่ เอาตรงๆอ่ะของใครที่พอจะมีโอกาสที่จะได้เงินคืนก่อนอย่างเคสเนี่ยเปราะ
ครับ
ค่ะ
บางต่างๆเนี่ยผมจะประสาน ให้ได้เงินคืนผมจะพยายามให้ได้เงินคืนตามที่บอสเขารับปากกับผมไว้นะแต่ถ้าสมมุติมัน
อืม
มันไม่ได้เป็นตามสัญญาก็เดี๋ยวผมก็จะเขาจะมาบอกว่ามันมันโอเคมันจบแล้วมันอะไรละนะให้มันถึงตรงนั้นก่อนนะครับ
ค่ะ โอนมาหรือยังคะ
เอ่อโทรศัพท์อยู่ที่นี่
เออตอนนี้ไม่ทราบ
อ๋อ
ค่ะ
แม่เราก็อยากรู้เพราะเขาสัญญาแล้วกับบ้านนี้เราจำ
อืม
โทรศัพท์โอสัน
ได้เลยในรายการสัญญาแล้วแล้วนี่ขออนุญาตจริงๆค่ะด้วยความเคารพคุณพ่อ
ครับ
เขาศรัทธาจริงๆนะอยากให้อยากให้บอสเห็นนะอยากให้บอสรู้ว่าผู้ชายคนหนึ่งที่เขาศรัทธาคุณมากอ่ะจนกระทั่งเขาเขาจากไปลายมือเขาสวยมากนะเขาจดละเอียดด้วยเขาจากไปด้วยโปรไฟล์เนี้ยแล้วจากไปด้วยคำถามในแชทเนี้ย ว่าสินค้าที่เหลือต้องทำยังไง
อืม
คุณช่วยอะไรเขาได้ไหมนอกจากจะช่วยไม่ได้แล้วอ่ะ
ครับ
คุณยังเหมือนถีบส่งกำลังใจเขาด้วยอ่ะ
โอนมาเลย
คุณผู้ชมขออนุญาตใช้คำนี้เจ็บปวดเจ็บปวดแทนคนในครอบครัวเขา
แล้วมัน มันยังมีแบบนี้อีกกี่คน
อีกเยอะ
โอ
อื้
ย
ม
ของเหลือกันเยอะค่ะของที่มันได้เนี่ย พี่เข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมันน่าจะอยู่ได้ สองถึงสาม ปีแต่
ครับ
อืม
เวลามันมาถึงมือพวกเรามันอยู่ได้แค่ปีนิดนิดปีเดียว
นี่นี่นี่
อืม
คุณคุณพ่อค่ะบอกด้วยคุณพ่อเนี่ยรักผู้บริโภคมากนะคือกำลังจะเอาของไปส่งลูกค้านะคิดว่าของหมดอายุหลายรายการครับ แก้ยังไงดี รู้ไหมโค้ชตอบกลับมาว่าไงเจอเหมือนกันเลยค่ะทานอยู่เอง
อ้าว
เฮ้ย
เป็นอย่างนั้นไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
เออทำไมทำแบบนั้น
ผม
ได้หลาย
น่ะ
ผม
อืม
วันนี้วันนี้ผมได้มีโอกาสเจอบอสเรื่องหนึ่งนะครับบอสบอกว่าถ้าใครมีปัญหาเนี่ยหลายคนก็สามารถที่จะมาติดต่อที่ตัวบอสได้ นะ วันนี้ป้าที่นั่งรถเข็นเนี่ยบอกว่าเข้าไม่ถึง เขาบอกอ้าวแล้วทำไมไม่บอกแม่แม่ขายแม่ทีมนะ
อ่าอ่าอ่า
บอกแล้วเขาเงียบ
อืม
บอสก็เงียบตามเลยทีนี้นะครับนะผมเชื่อว่าหลายคนพยายามที่จะติดต่อขอเงินคืนถามว่าพี่เอกพี่เอกเคยติดต่อขอเงิน
ค่ะ
เคยติดเคยติดต่อค่ะ
คืนไหม อ่าเป็นไงครับ
ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหนูปรึกษาอ่า เอ่อ บอสพอก่อนเดี๋ยวปรึกษาคนนั้นก่อนปรึกษาคนนี้ก่อนว่ามันจะคืนได้ยังไงแต่จริงๆแล้วในเมื่อการซื้อขายลงทุนไปแล้วไม่สามารถคืนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอือฮึ
อืม
บอกให้ของมันจะหมดอายุของพี่เหลือเต็มเลยนะคะเหลือไม่น่าจะต่ำกว่าแปดร้อยกระปุก
อ่าฮะ ค่ะ
อืม
ยัง
แล้ว
ก็คือไม่ได้
ไม่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในแวดวงวงการบันเทิง
มีเยอะค่ะ มีเยอะค่ะมีเยอะจริงๆค่ะกลุ่มตลกวงการตลกอะไรก็มีเยอะแต่เขา
อืม
อืม
พี่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาได้ได้ได้รวมกลุ่มกันไปตรงไหนหรือยังแต่ก็เยอะมากๆจริงค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขออนุญาตตรงนี้นิดนึงเมื่อกี้เห็นน้องเห็นน้องโอ
อืม
น้องอยากพูดอะไรกับบอสไหมคือเอาจริงๆเท่าเท่าที่พี่ดูนะคือคุณพ่อศรัทธาในบริษัทนี้แล้วเขาเชื่อว่าบริษัทนี้จะทำให้เขาดี
ศรัทธามาก
ช่วงเวลาสุดท้ายน้องโออยากพูดอะไรกับเขาไหม
ก็ จริงๆก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้า ถ้าระดับใหญ่อะเขาไม่รู้เรื่องจริงๆคือแบบว่าว่ามันมีเกิดเหตุแบบเนี้ย คือแต่ตอนเนี้ยเขารู้แล้วอะเขาน่าจะต้องลงมา action ในในมองระดับข้างข้างล่างว่าตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันมาผิดเพี้ยนที่ตรงไหน
อืม
เพราะว่า ทุกคนที่พอเอาเงินมาลงอะทุกคนก็อยากได้ผลตอบแทนคืนในตามที่คุณที่คุณบอก
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
แล้วมันก็จะมีคนที่เขาศรัทธาที่ว่ามันทำได้มันต้องสำเร็จ
อืม
จริงๆแบบเนี้ยเหมือนเหมือนคุณพ่อหลายคน
ค่ะ
น่าจะเยอะมากด้วย เลยอยากให้ตอนนี้เหตุมันเกิดแล้วก็อยากให้ลงมามองว่ามันเกิดเหตุ จากตรงไหน
อืม
เพราะว่าในเมื่อตอนนี้มันมันต้องรู้มันต้องรู้ได้แล้วอะค่ะ
ค่ะ
จะพูดว่าไม่รู้มันคงเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ได้เงินคืนยังคะ
<laughs> ยังค่ะ
ยังค่ะ
เมื่อกี้เช็คแล้วยังไม่มีใครโอนเนาะ
ค่ะ
แต่ก็มีติดต่อมาก็
ค่ะ
ก็หวังว่าจะได้ในส่วนเยียวยาเพราะว่าจริงๆก็คือ ทางลูกก็ยังต้องชดใช้หนี้ให้อยู่ให้คุณพ่ออยู่
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ